Come on, come on, come on, come on, baby ให้คุกกี้ทำรายกัน
คุกกี้ปลาป่น หอม กรอบ แสนอร่อย ได้ชิมแล้วติดใจแน่นอนค่ะทุกคน ว้าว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 สวัสดีค่ะ ดิฉันนายเกียรติเกษมพิลึก ประธานกรรมการบริษัท
สวัสดีค่ะ นางสาวกฐินคำติ รองคณะกรรมการบริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนายธีรเดช อลิจันทร์ เป็นเลขานุการบริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิภาวรรณ โฉมนาถเป็นผู้อำนวยการผลิตค่ะ
พวกเราบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม มีที่มาและความสำคัญอย่างไรคะ
นโยบายของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม เป็นอีกนโยบายหนึ่งเรื่องการสร้างปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมโดยผ่านกิจกรรมตามหลักสูตรตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จึงให้โรงเรียนสุจริตทั่วประเทศดำเนินกิจกรรมสร้างความสุจริตความโปร่งใส ป้องกันการทุจริตผ่านกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โรงเรียนไทรงามพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชร จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนไทรงามพิทยาคม ได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม มีทักษะการบริหารจัดการที่ดี และมีเจตคติที่ดีต่อการดำเนินกิจกรรม คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และได้ฝึกตนเองตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ
ค่ะ จากความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนไทรงามพิทยาคม ได้กำหนดรูปแบบของการจัดกิจกรรมภายใต้ชื่อบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงสร้างของบริษัทสร้างการดี และได้ทำการสำรวจความคิดเห็นตามแบบสก01 พบว่ากิจกรรมที่ได้คะแนนสูงสุดจากสมาชิกในบริษัทคือ กิจกรรมผลิตคุกกี้ปลาย่าง เนื่องจากปลาเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในชุมชน โดยอำเภอไทรงามเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นคลองส่งน้ำสระหรือหนองน้ำตามหัวไร่ปลายนา จึงทำให้มีปลาชุกชุมตลอดทั้งปี เลยมีชาวบ้านจับปลามาขายเป็นจำนวนมาก จนทำให้ราคาต่ำลงค่ะ
ค่ะ คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีโรงเรียนไทรงามพิทยาคม จึงเล็งเห็นความสำคัญของวัตถุดิบที่มีในชุมชน และต้องการแก้ไขปัญหาราคาปลาท้องถิ่นที่ถูกลง แต่มีปริมาณการจับปลามาขายที่มาก นอกจากนี้ปลายังเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านส่งเสริมการพัฒนาสมอง มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่พบในปลา เช่น DHA และ EPA ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยการลดระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิต ซึ่งการบริโภคปลาเป็นประจำ มีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักอีกด้วยค่ะ
ดังนั้น บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม จึงดำเนินกิจกรรมคุกกี้ปลาย่าง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว รวมไปถึงชุมชน และเป็นการตอบสนองกระแสรักสุขภาพของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน โดยผสานระหว่างความอร่อยและคุณค่าทางโภชนาการ เป็นทางเลือกใหม่ในการบริโภคที่แตกต่างจากขนมขบเคี้ยวทั่วไป ที่มักมีปริมาณน้ำตาล โซเดียม หรือไขมันสูง และยังสะท้อนถึงแนวคิดการดำเนินธุรกิจที่เป็นขั้นตอนอย่างมีจริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งเป็นค่านิยมหลักของบริษัทสร้างการดี
ต่อไปวัตถุประสงค์ของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม มีอะไรบ้างคะพี่เฟรม
ค่ะ วัตถุประสงค์ของบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม มีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อส่งเสริมโรงเรียนที่มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ 2. เพื่อส่งเสริมนักเรียนมีทักษะกระบวนการการบริหารจัดการและเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคมค่ะ 3. เพื่อให้นักเรียนรู้จักวางแผนในการประกอบธุรกิจ และประเมินความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจค่ะ 4. นักเรียนสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนค่ะ
ต่อไปเป้าหมายของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม เป็นอย่างไรบ้างคะพี่เบล
ค่ะ เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนร่วมกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม มีสมาชิก 40 คน แบ่งเป็นคณะกรรมการจำนวน 20 คน 2. นักเรียนผลิตคุกกี้ปลาย่างจำนวน 80 ชิ้นต่อ 1 สัปดาห์ ระยะเวลา 4 สัปดาห์ 3. นักเรียนในบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม มีรายได้ระหว่างเรียนจากการขายผลิตภัณฑ์คุกกี้ปลาย่าง 4. นักเรียนร้อยละ 80 คน มีคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 5. นักเรียนร้อยละ 80 คน มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 6. นักเรียนร้อยละ 80 คน คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีความรู้เข้าใจเกี่ยวกับบริษัทสร้างการดี 2. นักเรียนมีทักษะการแปรรูปและจำหน่ายผลผลิตภัณฑ์จากชุมชน 3. นักเรียนบริษัทสร้างการดีมีรายได้จากการจำหน่ายคุกกี้ปลาย่าง 4. นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 5. นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนจากการขายผลิตภัณฑ์คุกกี้ปลาย่าง
ลำดับต่อไป ขอบเขตการศึกษาบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ขอบเขตการศึกษาบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม ภายใต้ชื่อคุกกี้ปลาย่าง โดยนำปลามาเป็นวัตถุดิบผลิตคุกกี้ โดยการศึกษาค้นคว้าพบว่าปลาย่างมีคุณค่าทางโภชนาการสูง สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้ดีขึ้นอย่างมั่นคง โดยกำหนดการผลิตคุกกี้ปลาย่างแต่ละครั้งได้คุกกี้ปลาย่างจำนวน 80 ชิ้นต่อสัปดาห์ ตลอดระยะเวลา 4 สัปดาห์ในปีการศึกษา 2568 ค่ะ
ลำดับต่อไประยะเวลาเริ่มโครงการตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนคะพี่เนเจอร์
เริ่มโครงการวันที่ 15 พฤษภาคม พศ 2568 สิ้นสุดโครงการวันที่ 20 มิถุนายน พศ 2568 ค่ะ
ลำดับต่อไปวิธีการดำเนินงานระดับโรงเรียนและวิธีการดำเนินงานของบริษัท สร้างการดีของนักเรียนดำเนินการอย่างไรคะพี่เบล
ค่ะโรงเรียนไทรงามพิทยาคมดำเนินงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดีประกอบด้วยการดำเนินงาน 2 ระดับ ได้แก่การดำเนินงานบริษัทสร้างการดีระดับโรงเรียน และการดำเนินงานบริษัทสร้างการดีของนักเรียน สูตรคุกกี้ปลาย่างที่ได้จัดทำมีส่วนผสมดังนี้ ผงฟู 1 ช้อนชา แป้ง 16 ช้อนโต๊ะ เนยจืด 10 ช้อนโต๊ะ เนยเค็ม 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลไอซิ่ง 3 ช้อนโต๊ะ ปลาช่อนป่น 5 ช้อนโต๊ะ ผักชี 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1 ช้อนชา ผสมส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้เครื่องตีส่วนผสมทั้งหมด แล้วนำคุกกี้หยอดลงบนพิมพ์ที่เตรียมไว้ แล้วนำไปอบในเตาใช้อุณหภูมิ 150 องศา อบเวลา 25 นาที และนำออกจากเตาอบมาพลิกอบอีกด้านเวลา 5 นาที จากนั้นนำออกจากเตาอบให้คุกกี้เย็น และนำแพ็คเข้าบรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ลำดับต่อไป ผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะ มีอะไรบ้างคะ
ผลการดำเนินงานบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม ในการดำเนินงานในรอบปี 2568 มีดังนี้ 1. การจัดตั้งบริษัท 2. จำนวนสมาชิกทั้งหมด 40 คน 3. ขั้นตอนการสรุปรายรับรายจ่าย 4. ขั้นตอนการจ่ายเงินปันผล เนื่องจากดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม กิจกรรมคุกกี้ปลาย่างเพิ่งดำเนินในช่วงเปิดเทอมระยะเวลา 2 เดือน จึงยังไม่มีการปันผลให้กับสมาชิกค่ะ
ค่ะ 5 ผลการประเมินนักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินผลแบบวัดและประเมินโครงการแบบสก10และผลสรุปดังนี้ค่ะ ผลการประเมินแบบวัดและประเมินผลโครงการ การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีของโรงเรียนไทรงามพิทยาคม อยู่ในเกณฑ์ระดับคุณภาพร้อยละ 87.83 ค่ะ 6. ผลการประเมินนักเรียนที่มีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ผลการประเมินนักเรียนที่มีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ได้ผลดังนี้ค่ะ 1. มีความรู้ในกระบวนการผลิตคุกกี้ปลาย่าง 2. นำความรู้ไปปรับใช้ในการสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวค่ะ 3. นำทักษะเรื่องการทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ
7. ผลการประเมินนักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี
เครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินผลแบบสัมภาษณ์การจัดกิจกรรม ผลการประเมินนักเรียนที่มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ได้แก่กิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นกิจกรรมที่ดีมาก การได้เข้ามาเป็นสมาชิกบริษัทนี้ทำให้ได้ทั้งประสบการณ์ทำงาน ได้แนวคิดในการจะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ได้รายได้ระหว่างเรียนและยังช่วยให้รู้จักคิดมีวินัย มีความรับผิดชอบในการทำงาน สามารถทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นได้ มีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักการอยู่อย่างพอเพียง และที่สำคัญ รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับมีอะไรบ้างคะพี่เบล
ผลที่คาดว่าจะได้รับได้แก่ 1. นักเรียนมีความรู้และทักษะบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี และมีรายได้ระหว่างเรียน 2. นักเรียนมีทักษะการแปรรูปผลิตภัณฑ์และสร้างสรรค์สินค้าที่แปลกใหม่ กิจกรรมคุกกี้ปลาย่าง 3. นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 4. นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนจากการขายผลิตภัณฑ์คุกกี้ปลาย่าง
พวกเราบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนไทรงามพิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ Come on, come on, come on, come on, baby ให้คุกกี้ทำนายกัน